แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะต้องพูดถึงนั่นก็คือเรื่องของการร่ำสุราเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าในวันพระที่จะถึงเนี่ยนะคะวันวิสาขบูชาทางกรมควบคุมโรคแล้วก็ทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็มีประกาศออกมานะคะเรื่องของการงดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ ซึ่งทางกรมควบคุมโรคก็จะลงพื้นที่กรุงเทพแล้วก็นนทบุรีนะคะตรวจสอบบังคับใช้กฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็เน้นย้ำเลยว่าวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานั้นงดขายตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ไปดูเรื่องนี้นะคะนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมควบคุมโรคมอบหมายให้นายแพทย์นิพนธ์ชินานนทเวชผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นำทีมลงพื้นที่เนี่ยนะคะไปตรวจสอบบังคับใช้พระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ร้านค้าและห้างสรรพสินค้าในเขตกรุงเทพมหานครและนนทบุรีหลังจากที่มีการผ่อนคลายให้สามารถขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้เป็นวันแรกนะคะโดยจากการลงพื้นที่ตรวจสอบห้างสรรพสินค้าไม่ว่าจะเป็นแมคโครนะคะบิ๊กซีแล้วก็โลตัสก็พบว่าประชาชนนะคะโดยเฉพาะสิ่งนักดื่มเนี่ยโอ้โหไปอุดหนุนกันอุ่นหนาฝาคลั่งเลยนะคะจนทำให้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ชั้นวางขายเนี่ยหมดเหมือนแจกฟรีนะคะเนื่องจากเกรงว่าจะมีคำสั่งห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ออกมาอีกนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามห้างสรรพสินค้าทุกแห่งนะคะก็ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติตามกฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยเฉพาะการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงเวลาที่กฎหมายกำหนดเท่านั้นค่ะในส่วนของร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บริเวณนนทบุรีก็พบว่ามีประชาชนจำนวนมากเนี่ยมาซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เช่นเดียวกันนะคะโดยร้านค้าดังกล่าวนั้นก็ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นอกช่วงเวลาที่กฎหมายกำหนดซึ่งก็เป็นความผิดตามกฎหมายนะคะมีโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือว่าปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือว่าทั้งจำและปรับค่ะ ทั้งนี้คุณหมอนิพนธ์ยังบอกด้วยนะคะว่าแม้จะมีคำสั่งผ่อนปลนให้ร้านค้าแล้วก็สถานประกอบการนั้นสามารถขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้แต่ว่าก็ต้องดูคำสั่งด้วยหรือว่าประกาศของจังหวัดนั้นๆนะคะซึ่งเป็นที่ตั้งของร้านค้าหรือว่าสถานประกอบการด้วยว่ายังคงห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่หรือไม่เนื่องจากเพราะว่ามีบางจังหวัดนั้นเขายังคงคำสั่งนะคะในส่วนของการห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่อไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูนะคะก่อนที่จะซื้อว่าเอ๊ะจังหวัดที่เราอยู่เนี่ยเขาให้ขายเขาให้ซื้อหรือยังนะคะไม่ใช่ว่าเอ๊ะเห็นข่าวว่ากทมเขาปลดล็อกแล้วเราก็ไปซื้อทางที่จังหวัดที่เราอยู่นั้นเขายังคงมาตรการนี้อยู่เนี่ยนะคะแล้วก็จริงๆแล้วส่วนจังหวัดที่สามารถขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้เนี่ยก็ยังต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ใน2ช่วงเวลานะคะก็คือตั้งแต่ 11 โมงจนถึงบ่าย 2นี่เป็นช่วงเวลาแรกนะคะส่วนอีกช่วงหนึ่งที่เป็น prime time ของนักดื่มเนี่ยนะคะก็คือช่วง 5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนเท่านั้นค่ะ อย่างไรก็ตามเนื่องจากปัจจุบันอยู่ระหว่างการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินซึ่งห้ามออกนอกเคหสถานระหว่างเวลา 4 ทุ่มถึงตี 4เนี่ยนะคะการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จึงต้องไม่ขัดต่อกรณีดังกล่าวด้วยก็หมายความว่าถ้าคุณจะซื้อน่ะช่วงเวลาแรกเนี่ยไม่มีปัญหานะคะแต่ว่าช่วงเวลาที่2ก็คือตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนเนี่ยคุณซื้อได้ถึงแค่ 4 ทุ่มถูกไหมคะเพราะว่า 4 ทุ่มเนี่ยมันเคอร์ฟิวคุณออกไปไหนไม่ได้นะคะการขายเครื่องดื่มเนี่ยก็ต้องไม่ขัดกับหลักการประกาศตรงนี้ด้วยนอกจากนี้ร้านค้าแล้วก็สถานประกอบการต่างๆจะต้องไม่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะที่กำลังจะมาถึงวันพุธนี้ วันพุธที่ 6 พฤษภาคมค่ะซึ่งเป็นวันวิสาขบูชาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขายไม่ได้นะคะร้านค้าแล้วก็สถานประกอบการเนี่ยไม่สามารถที่จะขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ค่ะคราวนี้ไปที่ความคิดเห็นคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งนะคะคุณอาทิชาบอกว่าที่เบลเยียมเนี่ยยังคงรักษาความห่างอย่าง เต็มขั้นนะคะตามข้อบังคับ ถึงอะไรอะ ถึงจะไม่เปิดบางอย่างก็จริงเดี๋ยวนี้ให้ใส่แมสแล้วนะคะคุณเทียมใจบอกว่าสวัสดีค่ะคุณมณิษฐ์บอกว่ารอบวันทันเหตุการณ์รู้ทุกเหตุการณ์รู้รอบนะคะคุณสุชาดาทักทายเข้ามาบอกว่าสวัสดีนะคะคุณฉัตรมงคลบอกว่าไม่ต้องปรับอย่างหนึ่งวันที่ 6 งดเหล้าทั่วประเทศเนี่ยนะคะแล้วก็คุณสมพรทักทายเข้ามาบอกว่าสวัสดีครับคุณปรีชาทักทายเข้ามาบอกว่าสวัสดีครับนะคะคุณธนวัฒน์บอกว่ายังอยู่แถวโชคชัย 4 ไม่ได้ไปไหนนะคะคุณจิตราบอกว่าสวัสดีค่ะพิธีกรที่น่ารักจากเนเธอร์แลนด์นะคะแล้วก็คุณพยาบอกว่าให้นั่งดื่มไม่ควรอยู่แล้วครับ แล้วก็คุณประกอบนะคะทักทายเข้ามาบอกว่าสวัสดีครับคุณฟ้าเปลี่ยนสี แจ้งข้อมูลมานะคะบอกว่ามาคลอง 6 ปทุมธานีหน่อยครับแก๊งมิจฉาชีพเนี่ยมีการพูดจาหลอกล่อตอนนี้อาละวาดหนักมากนะคะพี่แสงเทียนทักทายเข้ามาบอกว่าสวัสดีค่ะน้องจีน้องเอทีมงาน News1 ทุกคนและแฟนๆข่าว News1 ทุกท่านค่ะดูแลสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้ค่ะแล้วก็คุณพงษ์สวีเดนทักทายเข้ามาบอกว่า คุณจีน้องเออย่าลืมนะครับพรุ่งนี้เรามีนัดกันที่สถานี News1 ตอนเที่ยงคุณวิทยาจะขับรถไปรับอาหารกล่อง100กล่องที่บ้านผมและมุ่งตรงมาที่สถานี News1 ขอบคุณคุณพงษ์สวีเดนแล้วก็ในส่วนของกลุ่มอาสาโควิด -19 เนี่ยนะคะที่จะนำอาหารมาเลี้ยงพนักงาน News1 ในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ
ประเด็นเรื่องของการที่ปล่อยให้ในบางพื้นที่เนี่ยสามารถขยับนะคะในการผ่อนปรนเรื่องการขายแอลกอฮอล์ได้เนี่ยนะคะก็มี 5 จังหวัดที่ผู้ว่ายังไงก็ยังไม่ใจอ่อนนะคะก็อาจจะต้องเป็นอันรู้กันว่าทั้ง 5 จังหวัดนี้คุณผู้ชมไม่ต้องออกจากบ้านไปเพื่อซื้อแอลกอฮอล์ค่ะไม่ว่าจะเป็นปทุมธานีนะคะพิษณุโลกเพชรบุรีนครพนมรวมถึงที่จังหวัดบุรีรัมย์ด้วยนะคะคือเราเห็นภาพของการที่ไปแย่งกันซื้อนะคะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แทบจะแย่งกันอย่างกระแจกฟรีเลยนะคะก็สบคเนี่ยเขาออกมาตรการในการผ่อนปรนให้จังหวัดที่ยังไม่สามารถจะขายได้ทั้งปทุมธานีพิษณุโลกเพชรบุรีแล้วก็บุรีรัมย์นะคะโดยเฉพาะอย่างที่ นครพนมเนี่ยห้ามขายเหล้าทางผู้ว่าเนี่ยมีคำสั่งห้ามจำหน่ายสุราเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยาวไปจนถึง 15 พฤษภาคม ร้านค้าร้านอาหารต่างๆยังมีคำสั่งให้จำหน่ายได้เฉพาะแบบที่ซื้อกลับไปกินที่บ้านนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะลดกันในช่วงเวลานี้ค่ะแต่ว่าถ้าสำหรับบางคนที่อาจจะเกิดอาการลงแดงจริงๆอันนั้นต้องปรึกษากับทางเจ้าหน้าที่นะคะว่าเราจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรเพราะว่า คุณหมอเองเนี่ยก็เคยบอกว่าผู้ที่มีอาการลงแดงเนี่ยบางคนถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็มีเหมือนกันนะคะ